สวัสดีครับ วันนี้เอากุมารหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญมาให้ชมนะครับ นะฮะองค์นี้นะฮะรุ่นฉลองสมโภชนะครับ ฉลองอายุ 80 ปีนะครับ ขนาดนะฮะ 3.5 นิ้วนะฮะองค์นี้สภาพสวยมากเลยนะครับ เดิมๆเลยผิวเดิมๆนะฮะผิวสวยมากที่สำคัญนะฮะเพชรยังติดอยู่นะฮะเดิมมากนะครับ องค์นี้นะฮะสภาพสวยนะฮะด้านหน้านะครับ ก็จะเขียนว่ากุมารทองเพชรนะครับ ด้านข้างนะครับนะฮะด้านหลังนะฮะองค์นี้นะฮะเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองผสมนะฮะจัดสร้างจำนวน 999 องค์นะฮะองค์นี้ก็จะมีตอกโค้ดนะฮะตอกโค้ดตอกเลของค์นี้หมายเลข699นะครับ699 แล้วก็จะมีโค้ดดอกไม้ด้วยนะฮะด้านข้างนะฮะใต้ฐานนะครับ ก็จะอุดแบบนี้นะฮะสภาพสวยเดิมนะฮะองค์นี้ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบนะฮะทางร้านเราก็มีนะให้เช่าบูชานะครับ องค์นี้หมายเลข 699 นะฮะก็ส่วนท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะฮะ 088-789-4956 ID Line 088-789-4956 นะฮะกุมาร 3.5 นิ้วนะฮะจัดสร้าง 999 องค์นะครับผมนะฮะสภาพสวยๆนะเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองผสมนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ